สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CompleteTV วันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดจากแบรนด์ COUGAR ในรุ่นของ VANTAR AX ครับ บางมาก ความบางความหนาของเขาเนี่ย สิบห้ามิลลิเมตรเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแสงไฟกันก่อน ลองปิดไฟไหม จะได้เห็นชัดๆปั๊บ เออ ชัดดีสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ผมแกะออกมาแล้วตกใจมาก มันบางมาก โคตรบางเลย และเป็นคีย์บอร์ดที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบแป้นพิมพ์แบบโน้ตบุ๊ก เออ มันจะเป็นแป้นพิมพ์เตี้ย ลักษณะสวิตช์เป็น Scissor Switch หรือว่าเป็นแบบขากรรไกรด้วย มันเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างคีย์บอร์ดเกมมิ่งและคีย์บอร์ดสำหรับการทำงาน เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปดูสินค้าจริงเรามาดูตัวกล่องกันก่อน นี่คือกล่อง VANTAR AX มันจะมีลูกเล่นต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ใดๆทั้งสิ้น และนี่คือตัวคีย์บอร์ด VANTAR AX ครับ ก็เป็นแบบ full size ปกตินะ มี numpad อะไรครบหมดเลย ที่สำคัญครับ นี่ที่เราบอกไป บางมาก ความบางความหนาของเขาเนี่ย สิบห้ามิลลิเมตรเท่านั้น ถ้าคีย์บอร์ดทั่วไปปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณน่าจะ สามสิบห้ามิลลิเมตรแต่อันนี้ สิบห้า มิล เออ พอวางเนี่ย ดูดิ มันแบบ คือสำหรับคนที่ชื่นชอบแป้นพิมพ์แบบ อ่า โน้ตบุ๊ก เสียงมันจะประมาณนั้นเลยอะ เนี่ย อ่า แล้วก็จะมี COUGAR ตรงนี้ นี่ เราให้ดูใกล้ๆ เป็นสกรีนนะ มันไม่ได้ขึ้นไฟ ลักษณะปุ่มของเขาดูครับ ปุ่มมันจะปุ่มเตี้ยๆขึ้นมา สิบห้า มิลที่ว่าเนี่ย รวมความสูงของปุ่มแล้วนะ เนี่ย ก็สำหรับใครที่แบบไม่ชอบคีย์บอร์ดเสียงดัง ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลย วัสดุเฟรมตรงนี้ที่เห็นเป็นสีเงินสีเทาเนี่ย เป็นอลูมิเนียมแบบ ซี เอ็น ซี มาด้วยนะ วัสดุดีมาก ด้านหลัง เออ นี่ด้านหลัง COUGAR เป็นลักษณะปั๊มลงไป และนี่ สามารถปรับระดับได้ สอง จุด นี่คือ หนึ่ง จุด นี่ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้มันก็จะมียางรองตรงนี้ แต่ถ้าเกิดใช้มันก็จะมียางรองที่ อ่า เห็นไหม นอกจากส่วนด้านบนตรงนี้ สอง จุดแล้ว ยางกันลื่นจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ เลย สี่ จุดเลยอะ ลองวางไหม เนี่ย แน่นมากเลย จอสะเทือนเลย นี่ผมไม่ได้กดเลยนะ อะ เวลาใช้ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมยังไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดนะ พอเสียบปุ๊บมันจะมีไฟ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าในการใช้งานเนี่ย มันปรับไฟปรับลูกเล่นอะไรยังไงบ้าง มันสามารถเปลี่ยน ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยให้ไปอยู่ตรง Arrow Key ตรงนี้ได้ ก็คือเหมือนสลับเลยชุดนี้ไปอยู่ตรงนี้ และชุดตรงนี้ไปอยู่ที่ Arrow Key นะอ่ะส่วนปุ่มพวก Multi Function ต่างๆ ก็ยังมีครบ อ่าเนี่ย ปุ่ม Multi Function ลดเสียงเพิ่มเสียงปิดเสียง มีหมดเลยนะ Pause Playback Stop ปุ่ม Home ปุ่ม Email มีหมด ล็อกอ่าสามารถล็อกตัว Windows ได้ด้วย เพราะว่าสำหรับคนที่เล่นเกมนะ เวลาชอบไปกดแล้วโดนตรง Windows ก็สามารถกดล็อกได้ ไฟแสดงสถานะ Cap Lock ต่างๆ ผมชอบดีไซน์มันมากเลยอะคือวัสดุดีด้วยแล้วก็บางเล็กด้วย บอกเลยราคาประมาณ พันสอง พันสามร้อย ถือว่าไม่แพงเลยนะ ด้วยผมเป็นคนที่แบบไม่ได้เป็นเกมเมอร์แบบจริงจังไง เออแบบเน้นทำงานด้วยเล่นเกมก็นิดหน่อยส่วนมากเล่นเกมเนี่ย จะเอามา test พวกการ์ดจอให้เพื่อนๆดูมากกว่า แต่หลักๆเนี่ยเอาไว้ทำงานด้านตัดต่อปุ๊บ ปุ่มมันเตี้ยดี เราให้ฟังเสียงอีกที เดี๋ยวเราจะไปเสียบให้ดูละ อันนี้ดังสุดเลย Space Bar แล้วกดบ่อยด้วย เพราะมันเป็นปุ่ม Pause Play บน Premiere Pro นะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เรามาลองเสียบดูแสงไฟดีกว่า อ้าว ดูสายก่อน หัวเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี ความยาวสาย หนึ่งจุดหก เมตร ตอนนี้เราเสียบมาแล้ว ให้ดู นี่ฮะ นี่คือแสงไฟแบบ default ของเขา เป็นไงบ้าง สวยนะ เอ๊แสงไฟมี แปด โหมด เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแสงไฟกันก่อน ลองปิดไฟไหม จะได้เห็นชัดๆ ปั๊บ เออ ชัดดี เราให้ดูตรงนี้นะ เรื่องแสงไฟก่อนละกัน วิธีการใช้เนี่ย ปุ่มฟังก์ชันแล้วก็คีย์ด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลย ก็คือไล่ step ไปได้เลยนะ ฟังก์ชัน หนึ่ง ก็คือโหมดไฟอันนี้ ต่อไปฟังก์ชัน สอง ปั๊บ นี่อีกแบบหนึ่งอ่า ฟังก์ชัน สาม ปั๊บ นี่ อีกแบบหนึ่งเป็นไฟ fade ก็อันนี้จะเป็นแบบ fade แล้วก็เปลี่ยนสีไฟไปเรื่อยๆนะ ฟังก์ชัน สาม ต่อไปฟังก์ชัน สี่ ครับ ปึ๊บ นี่ว้าก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเหมือนกัน โดยฟังก์ชัน สี่ เนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนทางไฟซ้ายหรือขวาได้ ตอนนี้มันมาจากขวาไปซ้ายใช่ไหม เราลองเลื่อนจากซ้ายไปขวาดู กดฟังก์ชันครับ แล้วก็กดลูกศรตรง arrow key ตรงนี้ อ่า เห็นไหม พอกดขวาก็คือซ้ายไปขวา ถ้ากดซ้ายปั๊บ ก็คือขวาไปซ้าย ก็จะสลับกันประมาณนี้นะ อ่า นี่งั้นเราให้ดู ต่อไป สี่แล้วใช่ไหม ฟังก์ชันห้าครับ ปั๊บ อันนี้เป็นแบบ steady ก็คือ static นิ่ง ๆ ใช่ไหม น่าจะใช่ ถ้ากดอีกทีนึง ปั๊บ เปลี่ยนสี อ่า มีกี่สีเนี่ย เมื่อกี้สองสีแล้วนะ สามสี สี่สี ห้าสี หกสี เจ็ดสี แปดสี เก้าสี อ่า เก้าสี คือสีที่เก้าเมื่อกี้ก็คือสีแบบเป็น rainbow ไล่เฉดไปครบทุกสีนะ ต่อไปฟังก์ชันที่หกปั๊บ โอ้ นี่คือฟังก์ชันที่หกครับ ถ้ากดอีกทีนึงมีอะไรไหม เปลี่ยนปะไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม ต่อไปฟังก์ชันเจ็ดปั๊บ นี่มันก็จะสว่างโซนนี้ อืม โซนเล่นเกม ฟังก์ชันแปดครับ ปั๊บ มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ คือกดหนึ่งทีเปลี่ยนหนึ่งสี แต่ว่ามันจะเป็นแบบ step ไฟแบบนี้ ตามนิ้วกด เออ อ้าว แล้วผมไปลบโปรเจกต์เลย <laughs> ผมเซตคีย์ลัดเอาไว้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ กด play ได้ เป็นไง แหม กดกันมันเลย โอเค ก็อันนี้ส่วนของคีย์ในการปรับโหมดไฟ ต่อไปครับ มันจะมีสามารถลดแสงได้เราเปิดโหมดหนึ่งจะได้เห็นชัดๆ คือปุ่ม Page Up และ Page Down เรากดฟังก์ชันก่อน แล้วไปที่ Page Up Page Down คือถ้าเกิดกด Page Up ก็คือเพิ่มแสง ตอนนี้แสงสุดแล้ว เดี๋ยวเราจะลดลงมา หนึ่ง stop สอง stop สาม stop หมดเลย แล้วก็เปิดปิดได้ที่ปุ่ม Home คือกดฟังก์ชันแล้วก็ Home ปั๊บ มันก็จะปิดแสง ใครที่แบบว่ารู้สึกมันแยงตาปิดเปิด อ่า ก็ประมาณนี้ครับ และในส่วนของปุ่มที่ผมบอกว่าสามารถย้ายตรงชุดปุ่มลูกศรเนี่ย ไปไว้ที่ เอ เอส ดับเบิลยู ดี ได้ ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราเลื่อนให้ดูก่อน ผมเปิด Notepad นะ มันก็พิมพ์ติดปกติใช่ไหม เราเอาสองบรรทัดไว้ก่อนปั๊บ เดี๋ยวเราจะได้กดให้ดู พอเรากดฟังก์ชัน W ปั๊บ ตอนเนี้ยมันย้ายชุดคำสั่ง เอ เอส ดับเบิลยู ดี เนี่ยไปไว้ที่ arrow ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นผมกดตรงนี้มันจะกลายเป็นลูกศร เห็นไหม มันจะกด มันจะไม่ติดละ ไม่ติดในความหมายคือมันไม่ติดตัวอักษร มันจะเป็นแค่ปุ่มลูกศรแทน ซ้ายล่าง ขวาบน ประมาณนี้ครับ และ เอ เอส ดับเบิลยู ดี ก็จะไปอยู่ตรงนี้ ลองกดดูครับ อ่ะเราเลื่อนลงมาข้างล่างก่อน อ่ะเรามาแถวสุดท้ายนะ เห็นไหม มันก็จะไปสลับปุ่มกัน ก็แล้วแต่การใช้งานครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้หรอก ทุกอย่างที่เห็นไปที่ผมบอกตั้งแต่ต้น มันไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ใดๆทั้งสิ้นนะ เราลองเปิดไฟให้ดูอีกทีหนึ่ง ปั๊บ อ่ะ เปิดไฟ เราให้ดูปุ่มชัดๆนะ มันเป็นคีย์ไทยนะครับ อักษรเนี่ยนิดเดียวเลย คือถ้ามันเป็นสีขาวมันจะชัดมาก แต่ตอนนี้อักษรมันเป็นสีดำนะ แต่มีคีย์ไทยด้วย ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบถ้าพิมพ์สัมผัสได้เนี่ยจะสบายมาก ส่วนตัวผมผมชอบดีไซน์ แล้วก็เรื่องไฟเนี่ย มันใช้งานง่ายไง ไม่ต้องเข้าซอฟต์แวร์ มันสามารถกดที่ตัวคีย์บอร์ดได้เลย ที่ตัวแป้นพิมพ์ได้เลย ปุ่มมันจะเป็นแบบสีดำใส เห็นข้างในเห็นปะ ลักษณะ จะเป็นแบบสวิตช์แบบกันกรรไกรนะ Scissor Switch ลองเปลี่ยนสีไหม สี สีน้ำเงิน อ่า เออ มันสวยดีเหมือนกันนะ สีน้ำเงิน ก็ประมาณนี้ครับ ที่สำคัญครับ นอกจากสีที่เราให้เห็นตอนนี้เนี่ย มีสีชมพูด้วย ใครชื่นชอบเนี่ย สามารถไปกดสั่งซื้อได้ สีชมพูจะแพงกว่า นิดเดียว น่าจะร้อยเดียวมั้ง แพงกว่าตัวสีปกติหนึ่งร้อยบาท จบไปแล้วกับการรีวิวคีย์บอร์ด VANTAR AX จาก COUGAR ครับ ต้องบอกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่มีความบางมากๆ ใครที่ไม่ชื่นชอบคีย์บอร์ดที่มีเสียงดังนะฮะ ก็ตัวนี้ก็เหมาะมากๆกับ Scissor Switch มันจะมีเสียงแบบบางๆ ไม่ดังมาก แล้วก็ลูกเล่นการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแสงไฟสามารถปรับได้ แปด โหมด โดยไม่ต้องผ่านซอฟต์แวร์ใดๆทั้งสิ้น ตัวเฟรมเป็นอลูมิเนียม คีย์ไทยเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวลเลย ที่สำคัญครับ สีที่เราได้มาเนี่ย มันจะเป็นสีเงินดำใช่ไหม แต่เขาจะมีสีชมพูด้วย ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีชมพูหรือว่าสีเงินดำที่เราได้มารีวิวนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาท ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ฝากด้วยครับ channel ของเรานำเสนอเกี่ยวกับการรีวิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ รวมไปถึงการตกแต่งคอมพิวเตอร์และเคส modding ที่แปลกๆ และน่าสนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ